เราจะพาท่านไปพบกับนโยบายด้านแรงงานที่มีการเปลี่ยนแปลงในปี 2010 นี้ ประการแรก ค่าแรงขั้นต่ำรายชั่วโมงคิดเป็น 4,110 วอนต่อชั่วโมง โดยเพิ่มขึ้นเป็น 110 วอนจากปีที่แล้ว ซึ่งการเพิ่มขึ้นของค่าแรงในปีนี้ เพิ่มขึ้นเพียง 2.75% เท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกับค่าแรงปี 2009 ในขณะที่ปี 2009 นั้น เพิ่มขึ้นถึง 1.6% จากปี 2008 และสำหรับแรงงานต่างชาติที่ได้รับการต่อสัญญาในปีที่ 4 จะสามารถต่อสัญญาและทำงานต่อในเกาหลีได้ โดยไม่ต้องกลับประเทศของตนก่อน การเปลี่ยนแปลงนโยบายการจ้างงานในปี
예 금년도 최저임금 많이 궁금하실 텐데요.
2010 ในปี 2010 นี้ค่าแรง
최저임금은 4,110원이 20고요.
อยู่ชั่วโมงอยู่ที่ 4,110 วอน ดัง นั้นแรงงานที่ทำงาน
이걸 만 12태 월급으로 바꾸면
40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ก็จะคิดค่าแรงเป็นรายเดือน
40시간
เท่ากับ
사업장에서 일하는 근로자 같은 경우는 86만 9천
858,990 วอน สำหรับแรงงานที่ทำงาน
원, 44시간
44 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะได้ รับค่าแรงที่เป็นรายเดือนเท่ากับ
사업장에서 일하는 근로자는 91만 9천 원 정도
928,860 วอน
최저임금은
ซึ่งค่าแรงใหม่นี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่
근로자 한 명이라도
1 มกราคมเป็นต้นไป
사용하는 사업장 모두에서 적용이 되고요.
ทางรัฐบาลเกาหลีได้พยายามที่จะปรับปรุงนโยบายต่างๆ
근로자가 한국인이든
เพื่อสร้างความมั่นคงในการทำงานให้กับแรงงานต่างชาติในเกาหลี
외국인이든 상관없이 다
นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงนโยบายการจ้างแรงงานต่างชาติด้วย
ทั้งเรื่องการต่อสัญญาการจ้างงานและนโยบายด้านการเปลี่ยนสถานที่ทำงานที่ทำงานครบกำหนด
ในอดีตแรงงานต่างชาติ
3 ปีในเกาหลี จะต้องเดินทางกลับประเทศของตน และพำนักอยู่ในประเทศของตนอย่างน้อย 1 เดือน ก่อนที่จะเดินทางกลับมาในเกาหลีอีกครั้งหนึ่งแต่นับจากนี้เป็นต้นไป แรงงานต่างชาติที่ได้รับการต่อสัญญาจ้างงานในปีที่ 4 จะสามารถทำงานต่อเนื่องได้ โดยไม่ต้องเดินทางกลับประเทศของตนก่อน จะสามารถอยู่ในเกาหลีได้อีก 2 ปี นอกจากนี้แรงงานชาวเกาหลีที่เกิดและเติบโตในต่างประเทศหรือทึงโพนั้น ถ้าหากได้รับการต่อสัญญา ก็จะสามารถทำงานอยู่ในเกาหลีได้ โดยไม่ต้องเดินทางออกนอกเกาหลีด้วยเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นระยะเวลาในการทำงานใหม่สำหรับแรงงานต่างชาติ จากอดีตที่มีเวลาเพียง 2 เดือน ก็จะเพิ่มเป็น 3 เดือน ส่วนแรงงานต่างชาติที่ต้องออกจากงานเนื่องจากสาเหตุที่ไม่ได้เกิดจากแรงงานต่างชาติเอง เช่น โรงงานปิดกิจการ และก็จะไม่นับอยู่ในกฎการเปลี่ยนงาน 3 ครั้งด้วยเช่นกัน
저희 한국 정부는
มีแรงงานต่างชาติมากมายที่ต้องเดินทางกลับประเทศของตนหลังจากสิ้นสุด
지난해 재고용제도 또 사업장 변경 제도 등
ระยะเวลาการ ทำงานในเกาหลี ดังนั้นจึงอยากให้ทุกท่านได้เข้าร่วมโครงการต่างๆ
개선해서 외국인 근로자들이 보다 안정적인 근로 환경에서 일할 수 있도록 노력을 해왔습니다.
เพื่อ เตรียมตัวสำหรับการกลับไปประกอบอาชีพที่บ้านเกิดของท่าน ทั้งการฝึกอบรมวิชาชีพและอื่นๆ
금년에는
ก่อน ที่จะเดินทางออกจาก
돌아오는 외국인 근로자가 증가하고 있는데 이에 맞춰서
ประเทศเกาหลี และหวังว่าท่านจะสนใจติดตามข่าวสารนโยบายที่สำคัญที่เราจะนำเสนอสำหรับท่านต่อไป
지원 서비스를 제공하려고 계획을 하고 있습니다.
ในปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายที่สำคัญหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งน่าจะสร้างความพึงพอใจให้กับแรงงานต่างชาติ จึงอยากให้แรงงานต่างชาติทุกท่าน ได้พยายามทำความเข้าใจกับนโยบายที่เปลี่ยนไปอย่างดี เพื่อผลประโยชน์ของตัวท่านเอง